สายดอกไม้ต้องมา โรแมนติกมาก ที่นี่สวนกุหลาบมหัศจรรย์ม่อนแจ่มคาเฟ่ในฝัน สีขาวสไตล์ยุโรป ท่ามกลางทุ่งดอกกุหลาบบนเนินเขา ที่เรียงรายเป็นขั้นบันไดสวยงาม มีดอกกุหลาบหลากหลายสายพันธุ์ บานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ลอยอบอวลไปทั่ว บวกกับอากาศเย็นทำให้รู้สึกผ่อนคลายและมีชีวิตชีวา ตรงกลางมีม้านั่งเหล็กสีขาว ตกแต่งด้วยกระถางดอกไม้ เหมาะสำหรับการนั่งชมวิว หรือนั่งพักถ่ายรูป ด้านหลังเป็นวิวภูเขาสลับซับซ้อน มีความอุดมสมบูรณ์และความเงียบสงบ สอดรับกับทิวทัศน์โดยรอบอย่างลงตัว เหมือนเป็นบ้านพักตากอากาศในฝัน ภายในร้านเป็นแบบ Open Door ตกแต่งด้วยดอกไม้ จิบกาแฟเพลินๆ พลางชมวิวม่านเขา เปิดเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวัน จำหน่ายเครื่องดื่มอาหาร มีค่าบำรุงสวน ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง บัตร เป็นส่วนลดในการซื้อเครื่องดื่ม สิบ บาทต่อ หนึ่ง ใบ ยังมีที่พักไว้รองรับสำหรับท่านที่เข้าพัก ฟรีค่าเข้า โทร ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง